TikTok ล่ม TikTok มันล่มเหรอ มันเล่นไม่ได้เนี่ย มันเป็นไรอ่ะ TikTok มันล่มเหรอวะ TikTok ล่มเปล่าอ๋อไม่ โมครับ ขี่ขี่ขี่หมาหมาหมาชัดชัด พี่เราบอกโลบอีกแล้ว ไม่ใช่ เออ TikTok ล่ม แต่ของกูล่มมึงดื้อ มันเล่นไม่ได้อ่ะ โอ้ย
Boneka Ambalabu kiri.
$89 versus a $9 ear cleaning. I don't really have that much equipment, so I'm just going to start on your ears. Just like relax, relax. Relax, relax. We now have this tool, and I'm just gonna. I think you're done. Hey, you here for the ear cleaning? Great, please just take a seat wherever you are. Okay. Okay. Okay, I'm just gonna apply this spray.
ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราอะมึงมันหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้ไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูคงต้องย้ายไปดาวอังคารจริงแล้ว
ใครกดติดตามขอให้โชคร้าย ใครกดใจขอให้โชคหมา Roblox ล่มปะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ TikTok ล่มปะเนี่ย ยังไม่ได้สักที
กับโลกเราอะมึงมันหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้ไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูคงต้องย้ายไปดาวอังคารจริงแล้ว
กินหน่อย นี่คุยกินบิน
รออาหารมาแล้ว1 ชั่วโมงยังไม่ได้เลย ลูกค้าโปรดรอสักครู่
ไปเลย ไม่ เหลือ
คุณรู้หรือไม่วันที่คริสเตียโนโรนัลโดประทับใจมากที่สุด ไม่ใช่วันที่เขาคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโร 2016 แต่เป็นวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้กับลิเวอร์พูล4ประตูต่อ0แต่สิ่งที่โรนัลโดประทับใจไม่ใช่ผลสกอร์ แต่คือแฟนบอลลิเวอร์พูลในวันนั้นต่างหากในปี 2022 ก่อนที่ศึกแดงเดือดจะมาถึงโรนัลโดต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อลูกชายแรกเกิดของโรนัลโดต้องเสียชีวิตขณะคลอด และแน่นอนตัวของโรนัลโดนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถลงแข่งในศึกแดงเดือดได้ จนเมื่อศึกแดงเดือดมาถึงที่สนามแอนฟิลด์ในนาทีที่ 7 แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนต่างร้องเพลง You Never Walk Alone เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวของโรนัลโด และนั่นจึงกลายเป็นวันที่ตัวของโรนัลโดประทับใจมากที่สุดในชีวิต คุณรู้หรือไม่วันที่คริสเตียโนโรนัลโดประทับใจมากที่สุด ไม่ใช่วันที่เขาคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโร 2016 แต่เป็นวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้กับลิเวอร์พูล4ประตูต่อแอนฟิลด์ในนาทีที่ 7 แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนต่างร้องเพลง You Never Walk Alone เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวของโรนัลโด และนั่นจึงกลายเป็น
นัก กล้าทอนาโด ไอ้เหี้ยตืด
คุณ
แล้วกูจะต้องทำอะไรก่อนล่ะ มันเร่งมันรีบไปหมดเนี่ย
เด็กหาย
ไปเลย แล้วกูจะต้องทำอะไรก่อนล่ะ
อย่าเย็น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 เพราะ บอกกูก็เล่นไม่ได้ยี่หนึ่งลมเปล่า โลกนี้เป็นเหี้ยอะไรกับกูมากไหม กี้กี้กี้มามามา กี้กี้กี้มามา ไม่ได้หัวร้อนนะพี่ชาย เล่นเกมอันนี้ก็ได้เว้ยเห็นคนเล่นมันโคตรกาก ถ้าใช้ในกูลบ หวย แต่ตุ้ม โอ้ยกูว่าแล้วทำไม กูใช้เน็ตมือถือตัวเอง เน็ตไม่ได้ล่ม แต่กูนี่แหละบ้า หาว่าเน็ตล่ม กล้วยกล้วยกล้วย กวนตีน ซอยงิกงิกซอยงิกงิก กูโคตรซอยงิกงิกเลยเว้ย อยากซอยงิกงิก ไอ้ยคุ ซอยงิกงิกซอยงิกงิกเออซอยงิกงิก อันนี้ผมไม่ได้โง่นะ ซอยงิกงิกซอยงิกงิก มันไม่แรงไงผมเองผมไม่ได้โง่มาควาย
I want my son like put this gum. I want to have it.
เอ๊ะจับเราไม่งี้ทุย เออขนาดมีสองตัวมันช่วยแล้วทำไมมันช่วยไม่ได้อีกนี่ไอ้ไมครับนี่หว่าไอ้ชอบไมครับ เดี๋ยวอยากเล่นต่อแล้ว ไป ว่ารถถัง
ไอ้ตาต้าขี้กระจาย
แล้วมึงอ่ะ ไอพีมหำหมา
ไม่ได้ขี้กระจาย
ตอแหล
ขี้ไหล
ขี้ควาย
กูขี้
ขี้ควาย
ใส่ ตาต้าขี้ใส่กางเกงน้อง
มึงสิ ปัญญาอ่อนไปทั่ว
ก็ว่าตัวเองอยู่นั่นแหละ
มึงสิ คุ
Three cups.
แค่นี้เองเหรอวะ ง่ายอีกปวกกล้วยเข้าปาก โนผมไม่ได้โง่นะทุกคน อย่าว่าผมโง่เลย มันไม่ทันอย่าว่าผมโง่เลย อย่าว่าผมโง่เลย นะ บาย บ๊ายบาย bro.